สรุปปุพันตกับปิกวัทะสิบแปดภิกษุทั้งหลายสมณะพราหมณ์เหล่านั้นกำหนดขันส่วนอดีตมีความเห็นคล้อยตามขันส่วนอดีตปรารบขันส่วนอดีต,ปร,รดตประกาศวัทะแสดงทิฏฐิต่างๆด้วยมูลเหตุสิปอย่างนี้แลก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกจำพวกกล่าวยืนยันด้วยมูลเหตุทั้ง18อย่างนี้ หรือด้วยมูลเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งใน18อย่างนี้ไม่พ้นไปจากนี้ภิกษุทั้งหลายเรื่องนี้ตถาคตรู้ชัดว่ามูลเหตุแห่งทิฏฐิเหล่านี้ที่บุคคลยึดถืออย่างนี้แล้วย่อมมีคติและพบหน้าอย่างนั้นนตถาคตรู้มูลเหตุนั้นชัดและยังรู้ชัดยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอีกจึงไม่ยึดมั่นเมื่อไม่ยึดมั่นจึงรู้ความดับด้วยตนเอง รู้ความเกิดความดับคุณโทษแห่งเวทนาและอุบายเครื่องสลัดเวทนาออกตามความเป็นจริงตถาคตจึงหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นภิกษุทั้งหลายทำเหล่านี้แลลึกซึง้งเห็นได้ยากรู้ตามได้ยากสงบประณีต ใช้เหตุผลคาดคะเนเอาไม่ได้และละเอียดรู้ได้เฉพาะบัณฑิตซึ่งตถาคตรู้แจ้งได้เองแล้วสั่งสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตามอันเป็นเหตุให้คนกล่าวยกย่องตถาคตถูกต้องตามความเป็นจริง